สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการแรงงานสัมพันธ์ NEWS สำนักแรงงานสัมพันธ์จัดประชุมคณะทำงานประเมินผลสัมฤทธิ์ของพระราชบัญญัติแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปรับชมกันเลยครับ วันจันทร์ที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวกาญจนาภูลแก้ว เป็นประธานการประชุมคณะทำงานประเมินผลสัมฤทธิ์ของพระราชบัญญัติแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้แทนสำนักแรงงานสัมพันธ์ กองนิติการ และสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน เข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมสนิคมจันทรวิทูล ชั้น ห้า กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยคณะทำงานได้พิจารณาการกำหนดประเด็นคำถาม เพื่อใช้รับฟังความคิดเห็นจากผู้มีส่วนได้เสีย เกี่ยวกับการบังคับใช้พระราชบัญญัติแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม รวมทั้งการกำหนดประเด็นการรับฟังความคิดเห็นเพิ่มเติม เกี่ยวกับการย้ายสถานประกอบกิจการในภาครัฐวิสาหกิจ และการกำหนดเงินคงเหลือกรณีนายจ้างหักค่าจ้าง ค่าล่วงเวลา ค่าทำงานในวันหยุด และค่าล่วงเวลาในวันหยุด และมอบหมายให้ฝ่ายเลขานุการดำเนินการรับฟังความคิดเห็นในระบบกลางทางกฎหมายกับรัฐวิสาหกิจและสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจต่อไป ท่านผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารด้านแรงงานสัมพันธ์ได้ที่เว็บไซต์และ เฟซบุ๊ก สำนักแรงงานสัมพันธ์ YouTube แรงงานสัมพันธ์ NEWS และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ